สวัสดีจ้า มาจ้ะ มาพ้อกับสองสาวบึงกาฬพาแซ่บจ้ะ มาอีกแล้วจ้ะมื้อนี้สิพามากินก๊วยจั๊บจ้ะ ก๊วยจั๊บใส่หมูยอใส่เลือดหมูจ้ะ ใส่แล้วก็ใส่หมูสับนำจ้ะ มาเด้อ มากินนำกันแซ่บๆจ้ะ เบิ่งเต็มถ้วยเลย สิกินเบิดบ่น้อ แต่นี่ลวกผักคะน้าบ่บ่ได้ลวกใส่จ้ะ เอาไว้กินกับต่างหาก มาเบิ่งสิกินเบิดบ่น้อ เต็มจาน ปรุงมาเรียบร้อยเด้อจ้ะ ปรุงมาปรุงมาแล้ว ใส่พริกใส่หยังมาเน้นๆแล้ว ย้านแต่บ่เผ็ด ใส่พริกบักหลาย ซิมมันก่อน ซิมน้ำก่อน เผ็ดบ่ อื้อหือเผ็ด กินคำเดียวรู้เรื่องเลย แถวบ้านเอิ้นว่าข้าวเปียกจ้ะ อันนี้ แถวบ้านเอิ้นว่าข้าวเปียก ความนี้เน้น โอ้ร้อนลวกปากบ่เนาะ มาเด้อ ผู้ใดมักกินก๊วยจั๊บจ้ะ เป็นก๊วยจั๊บเส้นเล็กจ้ะบ่แม่นเส้นใหญ่เนาะ ร้อน อืม ใส่เห็ดหอมนำจ้ะ ใส่เห็ดหอมนำนี่ไง อืม จ้ะ มักกินเห็ดหอมเนาะเลยใส่เห็ดหอมไปนำ ว้าว มาเด้อไปกิน มักกินก๊วยจั๊บ อืม โอ้ ร้อนอยู่จ้ะ เพิ่งต้มใหม่ๆอะ ต้มเองอะ สาวบึงกาฬต้มเองเด้อจ้ะ หน้าตาแบบนี้ก็เฮ็ดกับข้าวเป็นเบิดเด้อจ้า โฆษณาเจ้าของแหน่จักหน่อย <laughs> โปรโมตโปรโมต แนวเจ้าของมักเฮ็ดเป็นเบิด แต่แนวใดบ่มักเฮ็ดบ่เป็นเลยจ้ะ ถนัดเฮ็ดอาหารอีสาน กับข้าวอาหารอีสานเฮ็ดเป็นเบิด อืม โดนเที่ยกินแซ่บ ค่ะ ใส่เลือดหมูนะ หมูยอ เบิ่งจานใหญ่ๆสิกินเบิดบ่ อืม เห็ด มากินเลือดหมูจ้ะ มัก สาวบึงกาพาพากินก๊วยจั๊บมื้อนี้ เลือดกับหมู อืม แซ่บบัดนี้เบิดแพ้จานนี้ แซ่บ ครับ อืม ผักคะน้า มื้อนี้ผักบ่หลายจ้ะ สิซดก๊วยจั๊บ เน้นก๊วยจั๊บมื้อนี้ กินเบิดถ้วย สิเบิดบ่ แซ่บอยู่ เฮ็ดเองมันก็ถูกใจเจ้าของเนาะ มักรสใดก็ปรุงเอา คืนเดียวมันร้อน บ่ทันใจญ้อนมันร้อน อืม มันแตกแล้ว พอจ้ะ เส้นเป็นเส้นก๊วยจั๊บเส้นน้อย มันก็เลยแนมบ่ค่อยเห็นแนว เป็นเส้นน้อย มักกินเส้นน้อยบ่มักกินเส้นใหญ่ อืม ครับ สมกับอยาก ตั้งใจว่าสิกินอยากคักมื้อนี้ อยากกินก๊วยจั๊บ บ่ได้กินมาเป็นปีเลยนะ อืม เครื่องหลาย เราเฮ็ดเองเครื่องหลาย อยากกินหยังก็ใส่ลงไป อืม เริ่มเผ็ดแล้ว ลวกปาก อืม ถ้วยนี้ตักมาแบบมันเครื่องหม้อ หิวคักคิดว่าจะจัดเต็ม เบิ่งจ้ะสาวบึงกาฬสิกินเบิดบ่จ้ะ ย้อนย้อนหิวเนาะ เวลาหิวย้านแต่เจ้าของบ่อิ่ม ตักมาบักหลาย อืม เหี่ยแตก สดร้อนเหี่ยแตกเลยจ้ะ โอ้ยบ่ทันใจมาเป่าให้มันเย็นอยู่ อืม แซ่บ เดี๋ยวสมัยเป็นเด็กน้อยเขาเอิ้นข้าวเปียกแล้วแนวนี้ ใส่ถุงขาย ตอนนี้ก็บ่ทันได้เฒ่าเด้อจ้า ยังสาวอยู่จ้า เว้าถึงสมัยเด็กน้อยตอนยังบ่นี่จ้ะแปดขวบเก้าขวบมักกิน เขาเจ้าเอิ้นว่าข้าวเปียก แถวบ้าน แถวบึงกาฬหนองคายเขาเอิ้นว่าข้าวเปียกจ้ะ อืม อืม ใจ สุดจัดเลย สดร้อน หมูยอจ้ะ อืม แซ่บหมูยอเลย อืม อืม สิเบิดอีหลีตัวเนี่ย เหลือแต่เครื่อง เต็มจาน กินมันอวบแน่จักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวมีเนื้อมีหนัง มา เต็มจาน อิ่มแล้วจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจกันเด้อจ้า กับสาวบึงกาฬพาแซ่บจ้า ขอบคุณนะคะ